สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื่อน,นี้มาพบก,กับซ้องผู้ขันคนไก่บ้านอีกเซงเคยเมื่อนี้ผู้ขัน,น,นเซมาเฮดเมนูตําแจวป่าทูพี่น้องอันนี้ปลาทูของเฮาวเตรียมไว้ไปปิ้งฮาวกะจิมีหอมแดงกระเทียมหักพริกด้วยต้นหอมอันนี้ก็ผักฮาเตรียมไปลวกไปไปดังไฟปิ้งปลาทูกันพี่น้อง พลังไฟกันเลยพี่น้องหม่ลังไฟปิ้งปลาทูตำแก้วเพิ่มความหอมแซบ่บหอมนนแซบ่บพี่น้อง ตตตไต่เต่าแกกจ้าใต่เต่าทาอกไฟฮากติแล้วข้างหมอลกปักกรโหาพี่หิงประทู โลแลีสีน้องก็ักก้อนเกียกเ่ยองก้อนต่างด้วยกระบุ่งจ้าอตัวนี้ฟักเขาลวกสุกแล้วพี่นอ้อง อ๋อพี่น้องตอนนี้ก็ปีนฝาูก,ก่อนปีนะพอไปต่ำแก้วมันค่อยออมหอมัเซ็บๆนะพี่น้อง ปิ้งมันก็ได้ความแซ่บความหอมของมัน้ปลาเข้ากระสุแล้วพี่นอ้องหอมหอมปิตาแซ่บ ต่ำเพื่อหอมแซ่บผีน้องพี่น้องตอนนี้เราก็ตีปิ้งหอมบัวก่อนพี่น้องจะใส่ต่ำเจวประทูให้มันหอมหอมกบักบรพริก นี่ก็ะเขืองีงว่าฮอสกีไว้เรียบร้อยพี่น้องม,มีหอมแดงกระเทียมต้นหอมริกดิบกะมันเพิ่มความหอมแซ่บเ,เอากระตัำเขาปลาทูเขาแกะไว้เรียบร้อยติ่งมาเรียบร้อยแล้วพี่น้องทำไปเลยแบบนี่ก๋วย พี่น้องปลาโอมาต่างแจางแดดเรียบร้ยรยรยรบอยแล้วปลาแบบนี้ปลาเรียบร้อยครัปลาซีอิ๊วเพียงนัวใส่น้ำหน่อยหนึ่งพี่น้องกอาปลาแดดขาดปลาแลดดก็คือน่าปลาแดดแบบนีนน้นั่งพี่น้องแก้วปลาทูของเขาเป็ดตีเสียบก ก็พลิปวาตูุนั่นแหละแันไทยเอ้หนะพี่น้องตัแท็กกุเลยมาคลิปนี้เข้าฝากกุไล่กดแซ่กดติดตามส่อง เกัน้เด้อหเจียวปลาทูแบบบ้านๆอืจะเสียบคัดพี่น้องกับ้อนุ้ยพี่น้องเสีบบอเอาคลิปนี้ก็จบซัมเนี้กัแล้วพี่น้องเจอกันให,ห,หม่มค,ลค,ลลมลมคลิปหน้าจ้า